สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเบนจะมาสาธิตนะคะว่าการล้างหน้าด้วย ageLOC Lumispa นะคะที่ดีและถูกต้องเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะเบนบอกทุกคนก่อนเลยนะคะว่าตอนนี้หน้าเบนเบี้ยวอยู่ข้างหนึ่งก็เพราะว่าเบนใช้นี่ค่ะ ageLOC Boost นะคะข้างเดียวเนี่ย สองวันแล้วแล้วคือเนี่ยอืมหน้าเป็นแบบนี้เลย แต่ข้างที่ไม่ได้ใช้คือย้อยแล้วก็ข้างมันไม่ มันไม่กระชับเท่าข้างนี้เนาะไม่เนียนดูดิไม่เนียนเท่านี้แต่อันเนี้ยมันจะมีความหยาบแล้ว เบนสังเกตนะคะก็คือการที่เบนอะไม่ได้ล้างหน้าด้วยเครื่องอะมาเป็นเดือนอะสิวมันจะขึ้นเพราะว่าเราจะต้องแต่งหน้าบ้างใช่ไหมคะหรือว่าบางคนไม่ได้แต่งหน้าเลยแต่ว่าเราใช้พวกครีมพวกก่อนออกแดดต่างๆหรือว่าเครื่องสำอางหรือว่าเอ่อสกินแคร์ค่ะที่จะอุดตันตามรูขุมขนได้ดังนั้นค่ะทุกคนห้ามพลาดขั้นตอนนี้นะคะก็คือการล้างหน้าสำคัญมากๆค่ะอันดับแรกนะคะเราต้องทำ หน้าของเรานะคะให้เปียกก่อนเบนก็จะ ทำให้เปียกก่อน แล้วนี่นะคะเครื่องล้างหน้า ageLOC Lumispa ค่ะมีทั้งสีดำแล้วก็สีขาวแต่ตอนนี้ไม่มีนะคะสีดำเพราะว่ายังไม่เข้าไทยค่ะมันเป็นรุ่น limited ค่ะทุกคน สีขาวคือจะอยู่ด้านหลังเบนนะคะ อ่ะ และนี่ก็เรียกว่า activating cleanser นะคะซึ่งมีทั้งหมดห้าสูตรก็มีพวกผิวแห้งผิวมันผิวแพ้ง่ายผิวผสม แล้วก็เป็นสิวง่ายแต่อันนี้นะคะเบนจะใช้สูตร normal หรือว่า combo ก็คือผิวธรรมดาถึงผิวผิวผสมนะคะ ก็เราก็แต้ม cleanser นะคะที่หน้าเลย ทั้งหมดไม่ต้องห่วง cleanser นะคะทุกคนเอาให้หน้าเราสะอาดแต่จริงๆอ่ะถ้าใครที่แต่งหน้าหนาๆนะ เบนแนะนำว่าให้เช็ดเครื่องสำอางออกก่อนค่ะแต่วันนี้เบนไม่ได้แต่งหน้าเบนก็เลยไม่ได้ทำให้ดูนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วเราเอานี่เครื่องล้างหน้าหัวสัมผัสเขานะคะเป็นซิลิโคนเกรดแพทย์ค่ะ นี่ จุ่มน้ำเรียบร้อยแล้วก็คือเอาแค่เอาแค่ตัวหัวสัมผัสอะค่ะเปียกน้ำ ให้มีความนิ่มคือมันนุ่มอยู่แล้วค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเบนจะมาสาธิตการล้างหน้ากันค่ะนี่นะคะเบนก็จะเปิดเครื่องปุ๊บนี่นะคะตรงที่เป็นสัญลักษณ์ของ ageLOC นะคะไฟก็จะขึ้นแล้วเราก็จะมาถูที่หน้าค่ะทุกคน พยายามแบ่งหน้านะคะ ให้เป็นบนซ้ายขวาแล้วก็คางนะคะ จุดละ สามสิบ วินาทีค่ะ เดี๋ยวสัญญาณของเครื่องนะคะ จะบอกค่ะ นี่เขาจะสั่น กลไกนี้เรียกว่า Micro Pulse Oscillation นะคะ หัวสัมผัสนะคะ จะเป็นซิลิโคน ซึ่งนี่เขาจะบอกแล้วให้เราเปลี่ยนจุด เดี๋ยวถ้าเรารู้สึกว่า เฮ้ย เรายังล้างหน้าไม่สะอาดมาล้างซ้ำได้นะคะทุกคน อืม มันจะมีกึกกึกคือให้เปลี่ยนจุดได้แล้วก็คือ สามสิบ วินาที เราก็ลูดแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไวมากค่ะทุกคน ให้เขาหมุนหมุนเปิดปิดเปิดปิดรูขุมขน แล้วเขาก็กระตุ้นนะคะ การจัดเรียงคอลลาเจนค่ะทุกคน อืม อันนี้คือเขาให้เปลี่ยนจุดนะ เอาเป็นเปลี่ยนไวไปหน่อย อืม เห็นไหมคะ สั่นไหม อืม คือหน้าจะสะอาดนะคะ แล้วพอเวลาพวกคอลลาเจนอะค่ะ ที่ถูกกระตุ้นอะ เขาจัดเรียงได้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น ดังนั้นบางคนจะเห็นว่า เฮ้ย ทำไมริ้วรอยดูตื้นจัง ทำไมหน้าดูกระจ่างใสขึ้น ไอ้เรื่องความกระจ่างใสเนี่ย ต้องบอกก่อนนะคะว่า cleanser มีผลนะคะ เพราะว่า cleanser มีทั้งหมด ห้า สูตรค่ะ คือ ก็แล้วแต่ตามปัญหาของแต่ละคนเนาะ แต่ในเรื่องของความสะอาดอะ สะอาดได้ดีกว่ามือถึง หก เท่าเลยค่ะ ดังนั้นเลิกใช้มือนะคะ ใช้เครื่องกันดีกว่าค่ะ ลงทุนครั้งเดียวนะคะ แต่คุ้มมากๆเลย เครื่องเนี่ยโดยปกติอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท พร้อม cleanser แล้วตอนนี้นะคะ ประกัน สอง ปี ตอนที่เบนซื้อได้ประกันแค่ปีเดียวเองนะ เวลาที่เราส่งเคลมส่งประกันนะคะ ถ้าเครื่องแบบมีปัญหาด้วยตัวระบบของเขาเองค่ะ ถ้าเขาซ่อมไม่ได้นะ เขาจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เราเลย เราก็จะได้เครื่องใหม่ด้วยไงคะ นี่แล้วสำหรับใครนะคะ ที่สมมติว่า เฮ้ย รู้สึกว่าหน้ายังไม่สะอาดหรือยังเกลี่ยไม่ทั่วเลยอะ ล้างซ้ำได้เลยนะคะ คือจุดไหนเนี่ย ใต้ตรงใต้ตาหรือว่าแม้กระทั่งเปลือกตาเห็นไหม เขาอ่อนนุ่มแค่ไหนเขาถึงสามารถล้างบริเวณหัวตาเนี่ยได้ได้ด้วยเนาะ เนี่ยแล้วเรื่องของการอุดตันตามรูขุมขนน่ะ ทุกคนไปสังเกตได้เลยนะ แล้วในเรื่องของผิวความละเอียดของผิวอะดีขึ้นไหม จะเห็นเลยค่ะว่าต่างมากๆเนาะ ใครยังไม่เคยลองไปแนะนำว่าให้ลองได้แล้วนะ จริงๆสำคัญมากเลยเรื่องการล้างหน้า หลังจากที่เครื่องหยุดทำงานแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นหัวเนี่ยสามารถเอาไปล้างได้ค่ะทุกคน แม้กระทั่งเครื่องก็สามารถล้างได้แล้วก็เช็ดให้สะอาดนะคะ ก็ทุกคนคะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเรายังล้างล้างไม่สะอาดแล้วก็ยังเช็ดไม่แห้งนะคะ ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งเอามาใส่นะคะ เดี๋ยวเป็นไปล้างหน้าก่อนแล้วก็ล้างอุปกรณ์แป๊บนึงค่ะ ทุกคนคะเบนล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตได้เลยนะคะว่าผิวเราค่ะดูละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะทุกคน นี่นะคะ คนไหนที่เป็นสิวแบบสิวอักเสบเยอะๆนะคะ คือไม่จำเป็นต้องวนตรงนั้นเยอะนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะเพิ่มการระคายเคืองมากขึ้น ดังนั้นก็ วนเบาๆพอค่ะ ไม่ต้องไปลงน้ำหนักนะคะ ส่วนที่เป็นแบบนี้ค่ะ ที่เป็นรอยแผลเป็นนะคะ ไม่ต้องไปโดนมันนะคะ เพราะว่า มันจะทำให้แผลตรงนี้เปิด ถ้าสมมติว่าแผลเปิดจะมีผลอะไรบ้าง ก็มีผลทำให้แผลหายช้าขึ้น หรือว่าเป็นแผลเป็นนานไงคะ ทีนี้ค่ะทุกคน หลังจากที่เราล้างหน้าแล้วใช่ไหมคะ หัวตรงนี้ล้างตรงนี้แล้ว ล้างเครื่องเรียบร้อย ล้างหัวสัมผัสแล้วก็จะเอามาใส่ได้ แต่ต้องแห้งจริงๆนะคะ ทีนี้ค่ะทุกคนมันจะเห็นให้ดูนะคะว่าเนี่ย อันนี้คือเรายังใช้ได้อีกหลายครั้ง เพราะว่าไฟขึ้นสีขาว นี่คือแบตเตอรี่ขึ้นสีขาว นี่นะคะ แท่นของเขาจะเป็นแบบนี้ ทีนี้ค่ะ เราจะดูยังไงว่าแบตหมดหรือยัง ก็คือดูแบบนี้ค่ะทุกคน ไฟสีส้มแบบนี้คือชาร์จได้แล้วนะคะ นี่ ปิดก็คือกดค้าง แล้วก็วิธีการชาร์จก็เหมือนกับการชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปค่ะทุกคน แบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เราสามารถพกไปไหนที่ก็ได้นะคะ แล้วจริงๆตัวเนี้ย ถ้าชาร์จหนึ่งครั้งนะ ใช้ได้นานมากค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปการล้างหน้านะคะ เบนก็คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้ว แต่สำหรับใครนะคะที่อยากดูแลรอบดวงตานะคะ หัวสัมผัสตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้แล้วก็ ไปดูแลรอบดวงตานะคะ รอบดวงตาก็จะสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะมีทั้งหัวสัมผัสที่เปลี่ยนแล้วก็เจลใต้ตานะคะ ที่จะให้ไปด้วยค่ะทุกคน เอาเป็นว่าใครยังไม่มีต้องรีบมีนะคะ สำคัญมากๆค่ะ